จะดูจ่าพงได้ไม้ไผ่มาจากไหนครับจ่า โอ้เป็นไผ่เหลืองนะครับ ผมไผ่เหลือง สวยงามเลยนะครับ แก่หรือยังนี่แก่แล้วเนาะ
แก่แล้ว
ไผ่เหลืองสวยเลยครับ ผมไผ่เหลืองนี่เขาจะมีลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวเขานะครับ ผมเป็นลาย
ฟังนี่ได้ยังอ่ะ
เนาะ ลายเนี่ย
อืมยัง
เออโอ้โหนั่นน่ะลายสี่ลายสามลายสองลายหนึ่งลายอันนี้เนาะ เออสวยสวยนะครับ ผม เอาทำอะไรดีเฟอร์นิเจอร์น่าจะดีนะ นี่จ่าพงจะทำอะไรครับผม
เฮ็ด อ้อมสวนครัว
อ๋อทำไอ้ คะแนไอ้ตะแกะ รอบสวนครัวนะครับ กระแตรอบสวนครัว
แทงไก่
นะครับ เขากอใหญ่ไหมไปเอามากอใหญ่ไหม
เรื่อยบ่ ใหญ่
กอใหญ่นะครับ ปลูกไผ่แบบนี้ก็ดีนะครับไผ่ไม่มีหนามเนี่ย ไผ่หวานเขาเรียกไอ้แถวเรียกว่าไผ่เหลือง
แต่เลื่อยไม่ผ่าน
ไผ่เหลืองทองนั่นไงเลื่อยเลื่อยเลื่อยด้ามคุณนะอยู่หลังตู้
เลื่อยไม่ผ่าน เดี๋ยวจะเอาไม้มาให้
นะครับ สวยมากเลยครับเขาจะมีลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ เนี่ยลายไม้ไผ่สีเขียว อันนี้ลายสองอันนี้ลายหนึ่ง ลายสองลายสามลายสองลายสองลายสามลายสี่ลายหนึ่งลายสองลายสามลายสี่สลับ ไปนะครับศิลปะ ศิลปะบนไม้ไผ่ เนาะ บางครั้งก็หาดูยากนะครับไม้ไผ่เหลืองเดี๋ยวนี้ หาดูยากเพราะว่าเริ่ม ฮกเขาบอกว่า คนยุคใหม่ปลูกแล้วมันฮกเขาบอกเขาก็ทำลายทิ้งไปเนาะ แต่คนเก่าๆก็จะปลูกไว้ในตามรั้วตามอะไรเพราะว่าอะไรมันช่วยกันลมนะครับผมสมัยก่อนเนี่ยลมมันจะแรงพายุจะเข้า นะครับ ก็ปลูกรอบๆรอบๆรั้วบ้านรั้วอะไรได้กินหน่อด้วยได้กันลมกันอะไรด้วยนะครับผมกันลมกันฝน
แต่เพิ่งเอาเรือไปเท่าไหร่ บ่เรือ โอ้ ย
เนาะ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวจ่าพงเขาจะ
กูเบิ่งซื่อๆอยากกูอยากได้บ่
อันนี้ว่าเอานะครับมาถ่ายทำการทำงานของเขาแต่ที่ไหนได้เขาเป็นพระเอกประจำช่องนะครับผม
จะไปแก้วน้ำก็โอเคเออเอาแน่ตัวเดี๋ยวแล้วแต่
อืม เออทำเป็นแก้ว ทำเป็นแก้วเคลือบชะลักไว้ไว้ดื่มเบียร์เป็นอดีเสี่ยวเออ
ไหลเสียวเออ
เออร้านเสี่ยวเออพงนะครับผม
เอาตัวนั้นฝาเดียว
เออ
เดี๋ยวมาแล้วสำนัน
เออ
คุณศาสตร์มาดูเถอะว่ากันหัวเราะ
ไม่ ทำทำเป็นอันนี้ก็ได้นะไอไอ ไอกระปุกออมสินนะครับสวยงาม
งามเลยปลูกออมสิน
งามเลยแหละ
เออกระปุกออมสินสวยงาม
งามเลย ลายมันนั่นนี่
เออทำเป็นแก้วเหล้าขาวก็ขวดหนึ่งมันจะพอไหมนั่นนะเออแก้วใหญ่เหลือเกินเออ
เป็นเล่นๆอยู่ต้องพูดก็ได้
โอ้คุณนัวบอกเป็นเลนๆทั้งพูดก็ได้นะครับ
โอ้
โอเคครับผม
ไอ้เกี่ยวอย่าง
ให้เขาเลื่อยก่อน
<laughs>